นะจ๊ะ เก็บตกแรกของเราค่ะ เริ่มกันด้วยพิธีเปิดฝายที่คนเปิดบอกเลยว่าอินเตอร์อินเตอร์แต่สิ่งที่ใช้เปิดสิเป็นของแบบบ้านๆที่ทำให้ชาวบ้านลุ้นกัน สนุกสุดเลยแหละจ้า
นี่คือฝายคืนความสุขเด้อชื่อว่าฝายห้วยน้ำสวยน้ำเพื่อนก็สวยจริงๆละจ้าแล้วก็ต้องมีพิธีเปิดใช้ฝายแบบสวยๆด้วยละเด้อ วิธีของเพื่อนก็คือให้คุณบรรพตนายอำเภอเชียงคานหว่านแหเอาฤกษ์เอาชัยโอ้โหตายแล้วใส่สูทหล่อจังซี่จะไหวบ่คะเอ้ยเด้อ ดูท่าจับแหของเพื่อนแล้วเอาอยู่เด้อ เอาตอนเวียงแหว่าลุ้นแล้วนะตอนดึงขึ้นมาสิคะโอ้ยยิ่งลุ้นยิ่งกว่าอีกละเด้อ
ปกติต้องถามว่ามีอะไรในกอไผ่หรือไม่ อันนี้ถามเลยว่ามีอะไรในแหหรือไม่แม่แต่ว่าถ้าท่านได้อยู่นะคะ